เสียงนี้อาจฟังดูคุ้นๆ เหมือนเสียงของใครสักคนในหัวเรา เพราะนี่คือ Jolly Swipe Podcast สั้นๆ ที่เริ่มต้นแบบแอบฮา แต่จบลงแบบเธอจ๋า ฉันเข้าใจหัวใจตัวเธอแล้วนะ เคยไหม มีคนที่คุยกันแทบทุกวัน แล้วจู่ๆ ก็หายไป เหมือนโดนกลืนลงหลุมดำ หรือคุยกันมาเกือบดีแล้วเชียว แต่ไม่รู้ทำไม มันก็จบลงเฉยๆ แบบไม่มีตอนสุดท้าย ใช่ เราไม่ได้โดนโกสต์หรอก เราโดนพอสแบบไม่มีวันรีซูมต่างหาก บางเรื่องในชีวิตมันเหมือนแชทที่ค้างไว้ในกล่องข้อความ ไม่ได้ลบ แต่ก็ไม่เปิด เพราะลึกๆเรารู้ว่าการเปิดไปก็ไม่มีอะไรใหม่จะเกิดขึ้นแล้ว เราไม่ได้อยากย้อนกลับไปเพื่อเริ่มใหม่ แค่บางที สมองมันยังค้างอยู่ตรงคำถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนั่นแหละ คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า Zeigarnik Effect หรืออาการค้างคาใจ เพราะเรื่องมันยังไม่จบ นักจิตวิทยาชาวรัสเซีย ที่ชื่อบลูมาไซกานิก เคยสังเกตว่า มนุษย์จะจดจำสิ่งที่ยังไม่เสร็จได้ดีกว่าสิ่งที่ปิดจบไปแล้ว เพราะสมองเรามีระบบติดตามงานที่ยังค้าง เหมือนโปรแกรมที่รันอยู่เบื้องหลัง และมันจะไม่หยุดจนกว่าเราจะรู้สึกโอเค เรื่องนี้จบแล้ว แต่นี่คือความจริงที่โตแล้วต้องเข้าใจนะคะ ในชีวิตจริง บางเรื่องไม่มีตอนจบแบบที่เราต้องการ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำลา ไม่มีคำอธิบายใดๆ มีแค่การยอมรับว่า เราอาจไม่รู้คำตอบทั้งหมด แต่เรายังไปต่อได้ บางครั้งตอนจบไม่ได้มาจากอีกฝ่าย แต่มาจากเราที่หยุดค้นหาตอนต่อไป เราอาจไม่เคยรู้ว่าเขาหายไปทำไม แต่เรารู้แน่ๆค่ะ ว่าเรากลับมาเป็นตัวเองได้ยังไง เพราะบางเรื่องไม่ต้องจบก็เข้าใจได้ และบางความสัมพันธ์ไม่มีบทสรุปก็ยังมีความหมายได้อยู่ดี ถ้าคุณก็มีเรื่องที่ค้างอยู่ในใจอยู่สักเรื่อง กดหัวใจนี้ไว้เลยค่ะ แล้วถือว่านี่คือตอนจบของคุณ ไม่ใช่เพราะใครกลับมา แต่เพราะคุณเลือกจะ unmatch ความค้างคาในใจตัวเอง และนี่คือ Jolly Swipe Podcast ที่เริ่มต้นแบบแอบฮา แต่จบลงแบบเธอจ๋า ฉันเข้าใจหัวใจตัวเธอแล้วนะ และนี่คือการปัดครั้งสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆตอน แล้วพบกันใหม่ในซีซั่นหน้า ถ้าเธอยังไม่ปัดเราทิ้ง สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย